Change1Life EP ที่ 5 วันนี้อ้อยจะมาพูดในหัวข้อเรื่อง เสียใจนะ แต่เราก็ยังไปต่อค่ะ บางวันเราอาจจะเสียใจกับการที่เราเผลอทำบางสิ่งบางอย่างลงไป จนทำให้มันเกิดปัญหาขึ้นมา เช่น พูดผิดบ้าง ตัดสินใจพลาดบ้าง หรือไม่ทันยั้งคิด หรือทำอะไรที่ขาดสติ และเราก็มานั่งเสียใจ นั่งร้องไห้ โทษตัวเอง บางทีก็อยากย้อนเวลากลับไปแก้ไข แต่เรายังเลือกที่จะทำต่อ ยังไม่หยุด ยังไม่ถอดใจ แม้มันจะไม่ได้ดังใจตามที่เราปรารถนา เราก็อาจจะไม่เก่งที่สุดค่ะ แต่การที่เรายังคงลงมือทำ ยังพยายาม ยังไม่หยุด และบอกกับตัวเองว่าไม่เป็นไรนะ เรากลับมาทำใหม่ในวันพรุ่งนี้ นั่นแหละค่ะ คือความเก่งในชีวิตจริง 4 ประเด็นในการช่วย move on และเดินหน้าไปต่อนะคะ ก็คือ 1. ผิดไม่ได้แปลว่าล้มเหลวค่ะ 2. ยอมรับในความไม่เป๊ะหรือในความไม่สมบูรณ์แบบนะคะ ก็คือจุดเริ่มต้นของการเติบโตค่ะ 3. เสียใจได้แต่ไม่ยอมหยุดเท่ากับการกลับมาทำใหม่อีกครั้งหนึ่ง หรือการที่เรากลับมาลงมือทำใหม่นะคะ 4. ความเก่งในชีวิตจริงก็คือการที่เราไม่ยอมแพ้กับตัวเองนั่นเองค่ะ เพราะการเติบโตไม่จำเป็นต้องดูดีทุกก้าวนะคะ แค่ก้าวต่อไปแม้จะสะดุดบ้าง ก็เพียงพอแล้ว Change1Life เสียใจได้แต่อย่าหยุด เติบโตในจังหวะของตัวเอง ให้กำลังใจตัวเองทุกวันนะคะ